สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันครับ วางกำลังเจ้าที่คุมอะเด็ม-ยูซุฟู ทำแผนวางบึ้มปิดจราจรคลองแสนแสบประตูน้ำเที่ยงถึงบ่าย 2นะครับ เมื่อวันที่ 26 กันยายน พลตำรวจโทประวุฒิ ถาวรศิรินะครับผู้ช่วยผบ.ตร.ในฐานะโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่าในการทำแผนประกอบคำรับสารภาพนายเดมคาราดักและนายเมียไรลียูซุฟู ผู้ต้องหาคดีระเบิดแยกราชประสงค์และท่าเรือสาทรนะครับได้เตรียมกำลังเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประมาณ 3-4 กองร้อยนะครับบริเวณแยกราชประสงค์หัวลำโพงและคลองแสนแสบประตูน้ำ โดยจะเบิกตัวผู้ต้องหาทั้งสองรายจากเรือนจำ ชั่วคราวมทบ.11 นะครับ ก่อนเวลาทำแผน 1 ชั่วโมงคือประมาณ 10.00 น.ครับและเริ่มทำแผน 11.00 น.ส่วนอาการป่วยของนายอเดมยังไม่ได้ตรวจสอบ การตรวจสอบเจ้าที่ราชทัณฑ์นะครับ แต่เบื้องต้นคาดว่าน่าจะดีขึ้นมากแล้วนะครับ สำหรับการค้นหาโทรศัพท์มือถือที่นายเมียรีโยนทิ้งที่คลองแสนแสบนะครับจะมีการปิดการจราจรทางน้ำในช่วงเวลา 12.00 ถึง 14.00 น.ครับเพื่อให้นักประดาน้ำค้นหาหลักฐานและอาจมีการขอหมายจับเพิ่มเติมอีกแน่นอนครับ หลังจากที่ศาลทหารออกหมายจับไปล่าสุด 17 รายนะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศที่ศาลท้าว มหาพรหมแยกราชประสงค์นะครับยังคงมีนักท่องเที่ยวเดินทางมา สักการะท้าวมหาพรหมอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยร้านขายดอกไม้ธูปเทียนยังคงมาค้าขายปกติส่วนการจัดการแสดงรำแก้บนก็ยังคงมีอยู่นะครับ โดยในช่วงเช้าเจ้าที่ ใช้เครื่องตรวจจับวัตถุต้องสงสัยมาตรวจบุคคลที่เดินเข้าออกภายในศาลร่วมด้วยนะครับ